สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อขายใคร สวัสดีครับวันนี้น่าจะเป็นโพสต์หรือว่าน่าจะเป็นคลิปที่คุยกับทางช่างโดยตรงเนาะแต่ว่าใครที่เป็นผู้เล่นมาฟังกันสนุกๆได้นะครับ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมค่อนข้างที่จะใส่ใจนะครับ เริ่มมองภาพตั้งแต่ตอนช่วงทำกีตาร์แรกๆแล้วแหละ แล้วก็มันเป็นประเด็นที่สำคัญมากผมอยากคุยกับช่างนะครับ ด้วยอาชีพของการทำกีตาร์แน่นอนย่อมต้องขาย ซึ่งการขายนั้นเราก็จะมีกลุ่มลูกค้าเนาะ ทีเนี้ยผมอยากให้คุณจินตนาการภาพว่า ลูกค้าของคุณเป็นใครนะครับ กระทู้นี้ไม่ใช่กระทู้ล่อเป้าเนาะ คุณจะขายให้ใคร ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจินตนาการภาพของลูกค้าของคุณได้ แน่นอนว่า มันจะทำให้คุณวาง position ของกีตาร์ของคุณได้ หรือแบรนด์ของคุณได้ แน่นอนว่าในการขายกีตาร์เนี่ยมันมี segment ของลูกค้าหลากหลาย segment ส่วนใหญ่แล้วจะถูกในแง่ของกีตาร์นะจะถูกแบ่งแยกด้วยจำนวนเงินที่ลูกค้าสามารถจ่ายไหว และแน่นอนว่ากีตาร์ของคุณก็จะถูกแบ่งตาม segment 2 segment คือราคากับงานช่างงานโรงงาน ถ้าเกิดคุณเห็นภาพลูกค้าคุณชัดเจน คุณจะสามารถวาง position ของแบรนด์คุณชัดเจน ในเมื่อถ้าเกิดคุณวาง position ของแบรนด์คุณชัดเจน คุณจะรู้ว่าอะไรที่เป็นเป้าหมายของคุณจริงๆ พอเป็นเป้าหมายของคุณจริงๆ นั่นจะหมายถึงว่าคุณจะเลือกใช้วัตถุดิบอะไรในการขายและ convert ออกมาเป็นราคาที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก และกลุ่มลูกค้าของคุณในแง่ที่คุณจะพัฒนางานออกมาขายเนาะมีปริมาณมากเพียงพอหรือเปล่า ตรงนี้เป็นเรื่องที่อยากให้คิดครับ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณวาง position ของแบรนด์ไว้ 5-6 พัน สมมุตินะครับ 5-6 พัน ลูกค้าปริมาณจะกว้างทันที แต่ถ้าเกิดคุณวาง position ของแบรนด์คุณไว้ที่แสนสองแสนปริมาณกลุ่มลูกค้าคุณจะน้อยลงทันที นั่นมันหมายถึงว่าคุณต้องไปวิเคราะห์อีกว่า margin หรือกำไรที่คุณจะได้ในแต่ละตัวเพียงพอหรือเปล่า ในการที่จะทำให้แบรนด์ของคุณอยู่ต่อได้นะครับ พอเราทำแบบนี้ปั๊บเนี่ย segmentation ของลูกค้าของคุณจะชัดเจนมากๆ ว่าลูกค้าคุณยอมจ่ายประมาณไหน สมมุติว่าคุณวาง position ของแบรนด์ไว้ที่ 20,000 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็ต้องไป manage ต้นทุนนะครับที่เกิดขึ้นในงานของคุณว่ามันต้องไม่ถึง 20,000 เนาะและขั้นตอนการทำและกำไรนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณวาง position ของแบรนด์คุณไว้ที่ 60,000 คุณก็จะสามารถขยับต้นทุนของคุณให้เพิ่มสูงขึ้นได้ และไปเก็บ margin หรือกำไรในส่วนที่คุณต้องการได้ แต่แน่นอนว่า position 20,000 กับ position 60,000 ก็จะมีกลุ่มลูกค้าไม่เหมือนกันอีก และคู่แข่งใน position นั้นหรือ segment ของกีตาร์ใน segment นั้นก็จะมีหลากหลายและเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แน่นอนอย่างที่ผมบอกคือกีตาร์เนี่ยก็จะมีทั้งโรงงานและช่างทำมือเหมือนกันใช่ไหมครับกีตาร์มันก็จะถูกเอาไปแข่งกันอีกนะครับแน่นอนว่ายังไงสุดท้ายแล้วมันจะเกิดการเปรียบเทียบในแง่ของคุณภาพและราคาขึ้นมาทันทีนะครับทีนี้ถ้าเกิดคุณเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณมีเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วว่าแบรนด์ของคุณจะไปในทิศทางไหนพอถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะไม่แกว่งพอคุณไม่แกว่งไม่แกว่งนั่นหมายถึงว่าคุณจะไม่เอ้ยเดี๋ยวทำไอ้นี่ทีเดี๋ยวทำไอ้นั่นทีเดี๋ยวลองไอ้นี่ทีเดี๋ยวไม่ทำไอ้นี่ฉันเปลี่ยนไปทำอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนปั๊บกีตาร์ของคุณหรือการพัฒนางานของคุณในหลายๆเรื่องมันจะถูกพุ่งตรงไปที่เป้าหมายนั้นอย่างหนึ่งที่คุณต้องเรียนรู้และต้องทำด้วยคือการตลาดการตลาดมีหลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นการตลาดทางโซเชียลการตลาดทางเว็บไซต์หรือการตลาดออฟไลน์นะครับออนไลน์ออฟไลน์น่าจะเป็นเรื่องสำคัญมากส่วนใหญ่แล้วเรายังเห็นการทำการตลาดแบบออฟไลน์ซะส่วนใหญ่ในแง่ของช่างทำกีตาร์เนาะซึ่งทีเนี้ยการตลาดตรงเนี้ยมันก็จะถูกแยกย่อยไปอีกว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง ทางคลิปวิดีโอไหมถ่ายรูปไหมอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณต้องมาคิด ถ่ายคลิปยังไงถ่ายคลิปมีอะไรบ้างมีกล้องมีไมค์มีนู่นนี่นั่นหรือคุณจะทำคอนเทนต์ไหมนะครับอันนั้นก็เป็นการที่ต้องทำการตลาดต่อยอดไปในแง่ของรูปถ่ายคุณจะซื้อกล้องไหมคุณจะใช้กล้องมือถือหรือว่าคุณจะจัดแสงจัดไฟไหมถ่ายรูปถ่ายแบบไหนอ่ะกลับไปที่วิดีโอวิดีโอคุณจะถ่ายแบบไหนนะครับผมอยากให้คุณมองภาพรวมไม่ใช่แค่เรามัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำแต่งานแน่นอนว่าการเป็นช่างทำกีตาร์มันใช้เวลาเยอะมากและคุณแทบจะไม่ได้ไปทำอย่างอื่นสิ่งที่ผมพยายามบอกกับหลายๆคนที่มาคุยหรือว่าเป็นช่างที่ต้องการพัฒนางานหลังไมค์เนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผมทำช่องเนี่ยผมจะพยายามบอกเสมอว่าคุณควรที่จะต้องทำการตลาดเพราะมันสำคัญมากถ้าเกิดคุณไม่ทำการตลาดคุณจะไม่ได้ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับผมอยากให้คุณมองภาพเป็นแบบนี้สุดท้ายแล้วนะครับถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณทำการตลาดของคุณที่ชัดเจนสุดท้ายจริงๆคุณจะไม่มีคู่แข่งเพราะคุณจะไม่สนใจคู่แข่งเลยคุณจะทำงาน เพื่อไปยังเป้าหมายที่คุณวางไว้อย่างเดียวคุณจะไม่เอาเวลาไปเสียกับการมองว่าเฮ้ยทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้นะครับสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับขายใครน่าจะทำให้คุณเห็นภาพมากที่สุดว่ากีตาร์ของคุณแบรนด์ของคุณจะไปในทิศทางไหนกลุ่มลูกค้าของคุณเป็นใครและคุณจะทำอะไรบ้างในงานของคุณนะครับทั้งหมดทั้งมวลผมอยากคุยกันเท่านี้ในแง่ของช่างอย่าลืมที่จะทำการตลาดนะครับเมื่อวันหนึ่งที่คุณทำงานดีมันจะเหมือนกับดอกไม้ที่มีน้ำหวานของเกสรผีเสื้อมันจะบินมาตอมคุณเอง นะครับฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ